ทำไมเราถึงคิดว่าการตอนต้นมะพร้าวมันถึงจะได้ผลครับการตอนนี้มีประโยชน์หลายอย่างหนึ่งต้นเตี้ยให้ผลผลิตเร็ว จะช่วยทำให้รากออกมาเยอะถ้าเราไม่ใส่อะไรเลยมันก็ออกเหมือนกันเลยครับแต่ไม่มากรากอาจจะมีไม่มากเมื่อรากกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วไปปลูกได้ เวลาไปปลูกเมื่อตอนได้แล้วก็เราสามารถเคลื่อนต้นตอนของเราเนี่ยไปปลูกที่อื่นได้ครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับวันนี้นะครับจะพาไปดูวิธีการตอนต้นมะพร้าวครับ เป็นเทคนิคจากอาจารย์สุทัศน์ รายละเอียดต่างๆจะเป็นยังไงนั้นเราไปรับชมกันเลยครับ อาจารย์ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสุทัศน์ อุพลเถียรครับ วันนี้จะมาสาธิตในการตอนต้นมะพร้าวครับ
อาจารย์ครับมีความจำเป็นยังไงบ้างครับถึงจะต้องตอนต้นมะพร้าวครับ
จะสังเกตว่าต้นมะพร้าวต้นนี้นะครับอยู่ใกล้สายไฟเกินไปเมื่อเติบโตขึ้นกว่านี้เกรงว่าก้านมะพร้าวอาจจะไปกระทบสายไฟเกิดอันตรายได้และก็อยู่ใกล้บ้านพักที่อยู่อาศัยครับถ้าเวลาฝนตกฟ้าร้องอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องเอาต้นมะพร้าวเนี่ยเคลื่อนย้ายต้นมะพร้าวเนี่ยไปปลูกใหม่ครับการเคลื่อนย้ายนั้นมีอยู่สองอย่างหนึ่งขุดเลยครับแล้วก็ไปปลูกใหม่วิธีนี้ทำยากครับส่วนวิธีที่ทำง่ายกว่านี้ก็คือตอนแหละครับตอนเอาตรงนี้ เวลามีรากอะไรตัดมายกไปปลูกเลยครับการตอนนี้มีประโยชน์หลายอย่างหนึ่งต้นเตี้ยให้ผลผลิตเร็ว นี่คือคือผลดีของของการตอนนะครับ
อาจารย์ครับสำหรับการตอนต้นมะพร้าวเมื่อเราได้ต้นข้างบนแล้วข้างล่างนี้คือเขาจะตายเลยใช่ไหมครับ
ถ้าตัดตรงนี้ออกไปแล้วตรงนี้เอาไปปลูกข้างล่างมันก็จะตายครับ <laughs> ไม่สามารถจะงอกเป็นต้นใหม่ได้คือว่าเราเพียงแต่เลือกว่าเคลื่อนย้ายต้นนี้ออกจากที่นี้ไปปลูกที่อื่นครับแค่นั้นแหละครับ
อาจารย์ครับสำหรับอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมในการตอนมะพร้าวเราต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
ครับอุปกรณ์สำคัญก็คือขุยมะพร้าวนะแช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งคืนสองก็ถุงพลาสติกสามก็น้ำยาเร่งรากครับทำจากพวกเอ็มร้อยผงชูรสแล้วก็กะปิครับ อันนี้ก็มีดโต้นะครับครีมแล้วก็ลวดครับลวดรู้สึกว่ามีอุปกรณ์หลายอย่างครับในการตอนต้นมะพร้าวในครั้งนี้ครับลืมไม่ได้ก็คือนี่ครับมีเลื่อยกรรไกรแล้วก็พู่กันถ้าไม่มีพู่กันก็เอาพวกปีกไก่หรือสำลีพันปลายไม้ก็ได้ครับ ก่อนจะเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งให้เรามาสังเกตตรงนี้ก่อนครับว่าทำไมเราถึงคิดว่าการตอนต้นมะพร้าวมันถึงจะได้ผลครับตรงนี้ นะ เห็นกาบแรกของมันจะเห็นว่ารากแตกจากกาบเลยครับใต้กาบเลยนี่ รากจะรากจะโผล่ออกมาเลยทันทีเลยครับ นี่คือตัวที่เราจะคิดว่าจะสามารถตอนให้ต้นมะพร้าวต้นนี้ออกรากได้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราก็ควรหาตรงไหนที่เหมาะสมอย่าชิดตรงนี้เกินไปอย่าต่ำเกินไปหาดูว่าตรงไหนจะพอดีนะครับตรงนี้นี่เห็นกาบนี้ครับเราก็เลื่อยเลยครับ เลื่อยไม่ต้องเลื่อยเข้าลึกไม่ถึงครึ่งเซนครับแค่มิลสองมิลแค่นั้นเลื่อยรอบเลยครับ ครับรอบแล้วครับ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง เลื่อยแล้ว เราก็เฉือนอีกนิดหนึ่งครับเฉือนให้มันเห็น เปลือกลำต้นเห็นตรงนี้ครับ การที่เราบากอย่างนี้ เฉือนอย่างนี้ ก็เพื่อที่จะสามารถให้ต้นมะพร้าวนี่สร้างรากขึ้นมาเพื่อดูดอาหารจากกาบมะพร้าวที่เราเตรียมมานี่ครับ ครับ ขั้นตอนที่สอง เราก็หาถุงพลาสติกมาเมื่อได้มาแล้วก็ตัด
จำเป็นไหมครับอาจารย์จะต้องเป็นถุงขนาดใหญ่ครับ
ก็จำเป็นครับเพราะว่าต้นมะพร้าวมันมีขนาดใหญ่ครับถ้าเอาถุงเล็กมันอาจจะไม่หุ้มเราจะเป็นต้องใช้สองถุงเพราะว่าอาจจะใช้เวลานานเนี่ยครับเดือนกว่าหรือสองเดือนกว่ามันจะออกรากออกมาเนี่ยเกรงว่าถุงพลาสติกของเรามันจะขาดก่อนครับหรือเสียหายก่อนเพราะฉะนั้นควรจะใช้สอง
ใส่ถุงสองอันซ้อนกันเลยใช่ไหม
ครับสองอันใช้ จากนั้นเราก็มาหุ้ม หุ้มข้างล่างก่อนครับ เว้นระยะห่างจากรอยควันลงมาประมาณ ห้าถึงสิบ เซนก็ได้ จากนั้นก็ใช้ลวดนี่ครับกะให้มันรอบต้นมะพร้าวพอดี ควรจะใช้สองเส้นขันลวดให้แน่นเลยครับขันแน่นแล้ว จากนั้นก็กลับทางครับเอาขึ้นมาอย่างนี้ เพื่อที่เราจะเอาขุยมะพร้าวลงไปข้างในนะครับก่อนจะใช้ขุยมะพร้าวใส่เราต้องใช้น้ำยาเลี้ยงราก ใช้พู่กันก็ได้ก็ทาที่บริเวณเราควันไว้ครับ เพื่อที่จะเร่งให้รากออกมา จะช่วยทำให้รากออกมาเยอะครับถ้าเราไม่ใส่อะไรเลยมันก็ออกเหมือนกันแล้วครับแต่ไม่มากรากอาจจะมีไม่มากถ้าเราใช้น้ำยาเลี้ยงรากเข้าไปช่วยทำให้ต้นมะพร้าว งอกรากขึ้นมามาก แล้วก็เหมาะในการเอาไปปลูกไปปลูกก็จะทำให้การตอนต้นมะพร้าวของเราเนี่ยมันสำเร็จง่ายหรือติดเร็วเจริญเติบโตเร็วเราเราจำเป็นต้องใช้ ครับมาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วครับเราก็นำขุยมะพร้าวที่แช่น้ำมาแล้วก็บีบเอาน้ำออก เอามาใส่ตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็ใส่ขุยมะพร้าวลงไปในถุงพลาสติกของเราเลยครับ
อันนี้เราเอาให้รอบเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใส่รอบเลยครับใส่รอบเลย หลังจากเอาขุยมะพร้าวใส่รอบแล้วครับเราต้องมัดด้วยลวดให้แน่นครับคันตรงนี้มันทรุดลงไปเราต้องมัดให้แน่นครับ
เราใส่ขุยมะพร้าวนี่เราใส่จำนวนมากเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ประมาณครึ่งถุงปุ๋ยเลยครับจากนั้นก็ใช้ลวดอีกสักเส้น มาตรงกลางครับเพื่อเพิ่มความคงทน ครับ ก็ใช้คีม ครับ
อาจารย์ครับหลังจากที่เราทำการตอนเสร็จแล้วหลังจากนี้เรามีวิธีการดูแลรักษายังไงบ้างครับ
ครับ กว่า รากมะพร้าวมันจะงอกรากก็อาศัยเวลานานพอสมควรครับอย่างน้อยก็หนึ่งเดือนขึ้นไปแล้วหนึ่งเดือนถึงสองเดือนครับในช่วงนั้นถ้าตุ่มตอนตรงนี้มันแห้งเกินไปเราต้องมีการรดน้ำด้วยนะครับช่วยด้วย ครับรด
เราจะลดจากข้างบนใช่ไหมครับ
รดข้างบนครับมันก็จะซึมลงไปตามตุ่มตอนของเราครับไม่ต้องรดมากครับเอาพอชุ่มๆ ประมาณสองสัปดาห์มาตรวจสอบครั้งหนึ่งครับถ้ามันยังชุ่มชื้นอยู่เราก็ไม่ต้องรดในช่วงหน้าฝนนี่ถ้าฝนตกบ่อยเราก็ไม่ต้องรดเลยครับจากนั้นก็คอยสังเกตว่ามันมันจะมีรากออกมาหรือยังเหมือนกับตรงนี้นะครับรากมะพร้าวมันจะเป็นรากใหญ่ๆออกมาเราจะมองเห็นว่าสีสีขาวก่อนต่อจากนั้นมะพร้าวก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลเมื่อรากกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วเราก็สามารถตัดตรงนี้ไปปลูกได้ เวลาไปปลูกเราต้องตัดก้านออกบ้างนะเพื่อกันตรงนี้ก็เหลือไว้ข้างบนก็ได้ครับเวลาไปปลูก
ใช้ระยะเวลานานไหมครับกว่ารากเขาจะออก
หนึ่งเดือนขึ้นไปแล้วครับหนึ่งเดือนถึงสองเดือนครับกว่ารากจะออกมาครับเพราะว่ารากมะพร้าวมันต้องใช้เวลาหน่อยครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มีต้นมะพร้าว ที่อยู่ใกล้บ้านหรือว่าใกล้กำแพงไม่สามารถจะขุดออกมาได้มีตัดอย่างเดียวก็เสียดายครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะนำเทคนิคนี้มาใช้มาตอนเมื่อตอนได้แล้วก็เราสามารถเคลื่อนต้นตอนของเราเนี่ยไปปลูกที่อื่นได้ครับ